ผม ท่านที่เกิด เดี๋ยวแสงอยู่ หาแสงก่อนแสงไม่เจอ สวัสดีครับท่านที่เกิดวัน พุธปีกุน เดือนกรกฎาคม64 ปีนี้ ชะตาชีวิตของท่าน ตกเกี่ยวกับ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่มัน คุณไม่พอใจ คุณอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่ บางทีก็อาจจะโดนขัดขวาง หรือคุณจะทำอะไรก็จะมีเรื่องมีราว เลขเขาเรียกว่าอะไรเลขไม่เต็มใจ ที่อยากจะมีเรื่องก็มีเรื่อง ไม่เต็มใจที่ทำจะไปไหนทำอะไรมันก็จะพาไป ก็คือเลขที่ไม่เต็มใจอ่ะพูดง่ายๆนะ สิ่งที่ไม่เต็มใจคุณไม่พอใจอ่ะ นั่นแหละ คุณชอบ เลขมันบอกแล้วนะว่า เอาแล้ววะ ไม่อยากทำเลยต้องไปอ่ะ ไม่อยากอะไรก็แล้วแต่ไม่อยากอ่ะแต่ต้องทำอ่ะอันนี้ว่า ไม่อยากอะไรก็แต่ก็ต้องอยากอ่ะนะ บอกตรงไม่อยากก็ต้องอยากละพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆนะแต่ถ้าคุณ ดีกว่าคนอื่นเนี่ยอันเนี้ยคุณจะโดนเขาอิจฉา นะครับ ก็อย่าไปถือสาเขาเลย เพราะเราดีกว่าเขาไง เขาก็จะอิจฉานี่คือเหตุผลว่าเลขตัวเนี้ยเราไม่อยากรวยไม่อยากมีหรือไม่อยากอะไร แต่มันดีกว่าคนอื่น แล้วเราก็จะโดนเขาว่าเขานินทาว่าเอา เนี่ยอย่างเงี้ยมันคล้ายๆแบบนี้เลยเหมือนกันเลย เพราะมันดีกว่า นะครับผม แล้วก็เป็นคนคุณเป็นคนที่ประเภทแบบ มีความสุขบนความทุกข์ตัวเอง นะครับผม ก็ อยู่ให้มีความสุขอ่ะ นะครับอยู่ให้มีความสุข ก็ คู่ของคุณนะ คู่ของคุณนะ คนสุดท้ายในชีวิตนะ พูดง่ายๆว่าคู่คุณคนสุดท้ายในชีวิต มันจะมีถึงสามคนที่สาม คนที่สามนะ คือคนที่มีครอบครัวมาแล้ว ผ่านการจดทะเบียนแล้วมีลูกมาแล้วโตแล้วหย่าแล้วด้วย นั่นแหละผู้ชายคนนั้นแหละ นะแล้วคุณก็จะเป็นประเภทว่า อยู่กับลูก ชอบอยู่กับลูก อยู่บ้านอยู่กับลูก แล้วก็ เขาก็อยู่ส่วนเขา ประเภทแบบนี้ ถ้ามีผู้ชายแบบนี้นั่นแหละ คนสุดท้าย คุณก็อยู่ส่วนของคุณ เขาก็อยู่ส่วนของเขา บางทีก็ เขาเรียกอะไร อยู่ใกล้ๆกัน แต่ไม่ได้อยู่หลังคาเดียวกันนะ จะบอกให้ คุณจะไม่ได้อยู่คู่กับ คุณมีคู่จะไม่ได้อยู่หลังคาเดียวกันนะ ถ้าอยู่หลังคาเดียวกันก็อาจจะไม่ค่อยได้ยุ่งกับคุณเท่าไหร่ นะเพราะลูกคุณจะเข้าไปอยู่ ในนั้นแทน จะเหมือนก้างขวางคอ ถ้าคุณไม่มากๆในกาม คุณก็จะปฏิบัติธรรมได้ ก็อยู่บ้านเดียวกันได้ นะครับผม คุณก็ปฏิบัติธรรมไป เขาก็ทำมาหากินไป ลูกคุณก็อยู่ที่นั่นขอตังค์มั่งอะไรมั่งถ้ามีตังค์นะถ้าไม่มีตังค์เขาก็จะขอมั่งอะไรมั่งคุณก็จะทุกข์เรื่องลูก นะครับ เพราะว่าดวงคุณเอง มันบ่งบอกมาแบบนั้น ถ้าคุณมี ที่ดินของพ่อแม่ หรือบ้าน คุณก็จะอยู่ ของพ่อแม่ แล้วส่วนผู้ชายเขาก็อยู่ของเขา นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ชีวิต มัน ผมดูชีวิตของคุณทั้งชีวิตเลย แต่ถ้าอยากรู้ ถ้าผมมีช่อง เปิดช่องได้แล้วผมเปิดไลฟ์สดได้ ผมจะให้คนถาม ว่าเรื่องอะไรแล้วแต่ที่คุณติดที่ใครๆก็แล้วแต่ที่ อยากรู้ และตอนนี้ที่เขาติดอะไรอยู่เขาอยากได้อะไร ถามสดๆผมจะตอบสดๆแบบนั้นเลย เพราะว่า คุณจะไม่ต้องเสียตังค์ใครๆก็ไม่ต้องเสียตังค์ แค่ดู แล้วถามพิมพ์มา หรือโทรมาก็ได้ แต่โทรไม่ได้ถ้าไลฟ์สดจะโทรไม่ได้ เพราะว่าถ้ารับโทรศัพท์เนี่ยก็มันจะดับไป มีแต่พิมพ์มา แล้วผมก็จะ จดแล้วบอกว่า เป็นยังไงยังไง นั่นแหละผมอยากมีช่อง YouTube ไม่ใช่ว่าอยากจะได้เงินทอง ผมก็เอาแค่พอตัวพออยู่ได้แค่นั้นเอง ไม่ได้คิดเงินใครไม่อยากได้เงินใครนะครับก็ขอให้โชคดีมีความสุขครับผม